กดแล้ว ก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง แฟนคลับ FC ทุกท่านนะครับเด้อ มื่อนี้มาปล่อยเต่าพี่น้อง มาปล่อยเต่า โมทนาบุญนำกันครับ โมทนาบุญนำกัน นี่เป็นมือกล้องครูทัศน์บ้านทุ่ง หรือครูต้อมแหละครับ เพิ่นมาถือกล้องให้พี่น้อง บัดนี้ได้ปล่อยอีหลีเด้อครับ บัดนี้ครับ ปล่อยของแท้ครับ
ปล่อยหยังล่ะครับผม
ปล่อย
ปล่อยเต่า
ปล่อยเต่าครับ ปล่อยเต่า
นึกว่ามันปล่อยแนวอื่น
นี่ครับ ปล่อยเต่า ปล่อยเต่าให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง ให้สุขภาพแข็งแรง
เต่านาเนาะ เต่าน้อย
เป็นเต่าน้อยครับ เป็นเต่าน้อย
มีโอกาสเจริญเติบโตไปหน้าอยู่นะ
แม่น มีโอกาสเจริญเติบโตไปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ
เออ หมอลำเทพมาปล่อยไสล่ะนี่ ปล่อยเต่านี่
นี่ล่ะ กำลังสิปล่อยบัดนี้
ปล่อยไสนี่ หนองสาหรือห้วยหรืออยู่ไส
ปล่อยสาครับ ปล่อยสา
สาของหยังล่ะ
สาของวัด
เออ วัดเด้อครับเด้อ บ่แม่นว่าสาคนเด้อครับ
<laughs>
สาอยู่ในวัดครับพี่น้อง ปลอดภัยครับ
ปล่อยของแท้เนาะบัดนี้เนาะ
นี่คือวัดป่าครับนี่
นี่เป็นวัดป่าพี่น้อง ปล่อยไป
ที่ว่า
ไปเด้อ นี่เด้อ ไปเด้อ มาปล่อยนำกัน
ปล่อย
ปล่อยนำกันมัน ไป ไป นี่ไป มา ไปเด้อบัดนี้เด้อ
ไปอยู่มีครอบมีครัวเด้อบัดนี้
ไปอยู่มีครอบมีครัวเด้อบัดนี้เด้อ ไป ไปบัดนี้ไป
ไปหาอยู่ ไปหาเล่นสาว
หาเล่นสาว
แต่งงานกันแล้วก็มีลูกมีเต้า
ไป
ควบคุมหนองตัวนี้ล่ะ
ควบคุมหนองอยู่นี่เด้อ ไป ไป ไปบัดนี้
โอ้ย ร่มเย็นเป็นสุขแล้วเนาะ
ร่มเย็นเป็นสุขแล้วเด้อบัดนี้เด้อ
สุดท้าย
คลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์นำเด้อครับเด้อ อย่าลืมเข้ามาติดตามช่องนำแน่ คลิปนี้ผมก็กล่าวว่าสวัสดีครับ